สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KAYZAZA GAMER วันนี้ก็จะมาเล่น F.E.A.R สองต่อนะครับ อ่าหลังจาก mission ที่ สิบเอ็ด ผ่านไปแล้วก็ไป สิบสอง ต่อนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค สิบสอง อยู่ในเมืองนะ go yes อืม โอเค ลุย นะหลังจากเราโดดมาจากตรงนั้นนะ เปิดไฟฉายซะ โอเค go now เอ๋ใครยิง จะเอ๋จะเอ๋ sniper เดี๋ยว ปืนนี้แล้วกัน sniper เร่ง headshot โอเค เก็บอะไรพร้อม ปืนพร้อม อะไรพร้อม เฮ้ย sniper แอป อุ้ย เกือบ แหม จะไฟตัวตัวฮะ ไม่ให้อ่ะ ตูไม่ให้หรอก โอ้โห มาต้อนรับกูเลยฮะ headshot headshot อืม ลูกซองเต่า โอ้ย ตาย ตาย อุ้ย เกิดอะไรขึ้น reload กระสุนกัน reload หนึ่ง วิ่ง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  sniper มีป่ะ sniper ต้องยองไปนั่นไง เห็นตัวหนึ่ง เฮ้ย ตายปะ ไม่ตายเว้ย เย็ดเล่เย็ดเด้ ตายแล้ว เอ้า เราก็จะเปิด เปิดประตูทำไมเนี่ย ระเบิดไปกิน sniper เล็งเนี่ย โอ้ย เล็งยาก กูจะเอาปืนก้อนนี่กูเลยเหรอ เอา เออ ปืนคู่ใจมาแล้ว อุ้ย มอบมอบ ไม่ต้องมอบละ ลุย ไม่โดนแต่มึงตาย โอ้โหโคตรเยอะเลย เปิดไปกินหมด กระสุนก็น้อยหน่อย โอ้ยตายแน่เลยนั่นไง มอบก่อน โอ้โหไอตัวนั้นนี่ว่าลืม โอเคตาย ปาดักก่อน ตายหมดยัง อ่ายังยังยังตาย เก็บเก็บโอ้ยเกือบตายเนี่ย โก้ รีโหลดกระสุนให้พร้อมชุดก็โอเค เข้าเข้าไปเลยอุ้ยอะไรวะนะ ตรงหนังนี่มา เออหวัดดีเพื่อน เอาภาพร้อนนี่แก เฮ้ยรอด้วย เฮ้ยใครมาใครมาเตะเตะ อือหืออุกกาบาต วิ่งเร็วๆ อือหือ นี่มันทรานส์ฟอร์เมอร์หรือเปล่า อ่าในขี่ไททันฟอร์แล้ว โอเคพร้อมลุย ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว อืมมาไททันฟอร์ ล็อกออนเปิดระบบ เดินไปเลยพี่น้อง เปิดก่อนได้เปรียบ อุ้ย อันนี้ต้องระวังหน่อยนะฮะพอดีมีตัว missile เยอะ โอ้ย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  ปืนร้อน หวัดดี เอ้ย missile โอ้ มาผมให้หมด หลบดี หลบดี missile เออ ตายละ ขอลงกัน เก็บของ มี missile โอ้โอ้ไฟลวก ไฟลวก เออ ไม่ต้องเก็บอ่ะ ยิงดาก ยิงดาก ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ หน่อยได้บางอาจบางอาจ ไหน ใครเปิดสักยิง ตายซะ กด V เนี่ย ดูแบบ พวก พวกอุณหภูมิความร้อน เยสเคโคตรเยอะ บิไซโอโอโอ อาร์ พี จี อุ้ยหน้าเขียวแล้วกู นั่นแหละหายไปในพริบตา โอ้ย มามา การด การดให้ การดให้ ใครมาอีกวะ ไม่มี ขอลงจากหุ่นก่อน โอ้ย เกือบ เกียร์ขึ้นต่อ ให้เลื่อนมันขึ้นนะ ถึงลง โอเค โอเค เลือดหุ่นยนต์เต็ม โก้ แค่หลบได้ หลบได้ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เนี่ยหุ่นตัวเท่ากันมาละ เอาไม่ใช่นี่หว่า ตัวเล็กอยู่ ตัวเท่ากันอยู่ไหนวะ อย่ายิงดิพี่ อืม ตายซะ กูกาดเลย อุ้ยอุ้ยเสียวเสียว ตายซะ หมดยัง มาแล้วมั้งเนี่ย มาแล้ว มาเปิดก่อนได้เปรียบเว้ย ตัวเท่ากันด้วย <laughs> ต้องแอบต้องแอบนะ ปะทะตัวตัวเดี๋ยว หุ่นระเบิด โอเคเจ๊ง ตายหมดยังตายหมดยัง โอเคขอลง เก็บของ ชุดเกราะ กระโดดดิพี่เออ ขึ้นหุ่นซะ อืมล็อกอ่อน แต่ก่อนไปขอยิง missile เล่น นี่ ไหนมีใครต้อนรับไหม โอเคต้อนรับด้วยปืนหุ่นยนต์ <laughs> เก็บอะไรวะเนี่ยล้ออะไรเนี่ย มันคือล้ออะไร โอเคไป อดืบ ออกไปใกล้ๆ โอ้ยภาพสั่น ยิงดักไว้ <laughs> เดี๋ยวมันมาทำร้ายนะ ออกไปไกลๆ เฮ้ยเพื่อนคิดสั้นทำไมเฮ้ย รอกูด้วยขี้แค้น นานหายไปกับตา ลงไปตามท่อเลยวิ่ง โกโก้โก้ ลื่นลื่น ไปตรงไหนวะ ฮึบ โอ้โห ของทิ้งนี่สไลเดอร์แล้วมั้งเนี่ย ลงไป อืม ไปทางนี้ แล้วก็ลงน้ำบุ๋ม โอ้ยผีอย่าเยอะเฮ้ย เฮ้ยเกือบ อือหือวันโลกาวินาศ แน่ยังเดินไปอีก อ้าวบ๊ายบาย ลงท่ออุ้ยโอเคครับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ